New Lambretta เอ็กซ์ สามร้อย Color of Time สาม เฉดสีใหม่จ้าอ๋อสี่สี original ยังมีขายเหมือนเดิมจ้า
SYM นะครับ ทางผู้ผลิตจากไต้หวัน ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี โดยเฉพาะในการทำตลาดในโซนยุโรปครับ โดยล่าสุดได้มีการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่อย่าง CruiSYM Alpha หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อย่างเป็นทางการในโซนยุโรปนะครับ ซึ่งมันจะมาเป็นคู่แข่งของ Honda Forza หนึ่งร้อยยี่สิบห้า และก็ Yamaha X-Max หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ในยุโรปนั่นเองครับ ตัวรถจะมาพร้อมกับขุมกำลัง ร้อยยี่สิบห้า ซีซี หนึ่ง ลูกสูบ สี่ จังหวะแบบ Single Overhead Camshaft สี่ วาล์วระบายความร้อนด้วยของเหลวครับ ให้แรงม้าสูงสุด สิบสี่จุดสาม เอช พี และแรงบิดสูงสุด สิบเอ็ดจุดแปด นิวตันเมตรครับ ถังน้ำมันจุ สิบสอง ลิตร ดีไซน์ของตัวรถครับจะเป็นรถสกูตเตอร์สมัยใหม่ โดดเด่นด้วยไฟหน้าคู่ทรงกลมนะครับ ที่อยู่ในกรอบทรงเหลี่ยมที่ดุดัน หน้าจอแสดงผลจะเป็นแบบ แอล ซี ดี ดิจิตอลที่ให้ข้อมูลอย่างครบครันนะครับในการขับขี่ มาพร้อมกับช่องเก็บของใต้เบาะขนาดใหญ่ครับ สามารถใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้ถึง สอง ใบเลยทีเดียว และก็ล้อแม็กนะครับจะมีขนาด สิบสาม นิ้วทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลัง น้ำหนักตัวโดยรวมจะอยู่ที่ ร้อยเจ็ดสิบเก้า กิโลกรัม ราคาของตัวรถรุ่นนี้นะครับในยุโรปนั้นจะอยู่ที่ประมาณ แสนหกหมื่นแปดพัน บาท ซึ่งอาจจะดูว่าสูงนะครับ หากเรามองจากมุมมองของราคารถในบ้านเรา แต่ว่าในยุโรปเนี่ยถือว่าเป็นราคาที่จับต้องได้ไม่ยากเลยครับเรทนี้